สวัสดีครับเพื่อนๆ ช่วงนี้กระแสไก่ต้มน้ำปลากลับมาอีกครั้ง จริงๆแล้วเมนูนี้ทำไม่ยากเลย วันนี้ได้ชวนเพื่อนทำไก่ต้มน้ำปลาในสูตรของคุณยาย พร้อมน้ำจิ้มแซ่บๆ ที่สำคัญเมนูนี้ลงทุนไม่ถึงหนึ่งร้อยบาท ถ้าเพื่อนๆพร้อมแล้วไปเข้าครัวกันเลยครับ เริ่มต้นจากตะไคร้ทุบ รากผักชี ข่าแก่ กระเทียมจีนบุบ ใบมะกรูด และขมิ้นมาตำให้ละเอียด จากนั้นใส่พริกไทยประมาณ สิบถึงยี่สิบ เม็ด เพิ่มความหอมด้วยผงกะหรี่ประมาณครึ่งช้อนชา จากนั้นใส่ไก่วันนี้ผมเลือกใช้เป็นสะโพกไก่นะครับ หากเพื่อนๆชอบไก่บ้านสามารถใช้ไก่บ้านแทนได้นะครับ จากนั้นใส่น้ำให้ท่วมไก่ ตามด้วยน้ำปลาอย่างดี ผงปรุงรสรสไก่ และน้ำตาลมะพร้าว กระชับรสชาติด้วยเกลือป่น ต้มด้วยไฟปานกลางค่อนข้างอ่อน หั่นตักน้ำราดบนหนังไก่เพื่อให้หนังไก่ตึง จากนั้นต้มต่อไปอีกประมาณ สี่สิบห้า นาที ในช่วงที่รอไก่สุกมาทำน้ำจิ้มกันเลยครับ เริ่มต้นจากการตำรากผักชี พริกขี้หนู กระเทียม ใส่น้ำตาลทรายเล็กน้อย ตามด้วยน้ำตาลมะพร้าว ให้ความเปรี้ยวด้วยน้ำมะนาวสด และน้ำปลาอย่างดี กระชับรสชาติด้วยเกลือป่น นั้นใส่น้ำต้มไก่ และใบผักชี ชิมรสตามชอบนะครับ เสร็จแล้วครับในส่วนของน้ำจิ้ม เมื่อไก่สุกแล้วเตรียมเสิร์ฟ บอกเลยว่ากลิ่นหอมมาก ยั่วๆครับ ยั่วๆ เป็นไงบ้างครับกับเมนูไก่ต้มน้ำปลา ไม่ยากเลยใช่ไหมครับ สูตรนี้ไก่จะหอมและมีความเหลืองด้วยขมิ้น ขอตัวไปทานก่อนนะครับ ขอบคุณที่รับชมและติดตาม ครัวทุลักทุเล สวัสดีครับ